สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารโรงเรียน คณะครู1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพที่เคารพทุกท่านครับ ตลอดจนเจ้าหน้าที่บุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่านครับ วันนี้ผมเองก็ดีใจนะครับที่ได้ มีโอกาสได้มาเป็นประธาน ในการเปิดการอบรมนะครับ ขยายผลการพัฒนาสมรรถนะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ ที่เราเรียกว่า AI ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพครับ แล้วก็มีความคาดหวังนะครับที่จะดำเนินการ ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับในนี้นะครับกระผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการเรียนรู้ร่วมกันพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่การเป็นสังคมดิจิทัล หรือผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่สามารถใช้ AI อย่างรู้เท่าทัน มีจริยธรรมเพื่อประโยชน์สูงสุดทางการศึกษา ขอให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ มีความสุขและมีแรงบันดาลใจในการที่จะเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่ยั่งยืน ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยขอประสบความสำเร็จในการอบรมในครั้งนี้ด้วยความรักความเคารพครับ
วันที่ 26 มิถุนายน 2568 ดร.กฤษดา สศิธนาดุล ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สงขลา สตูล พร้อมด้วยนายการุณชูช่วย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สงขลา สตูล และคณะกรรมการจัดประชุม เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขยายผลการอบรมการพัฒนาสมรรถนะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ รุ่นที่ 1 ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัดสงขลา และจังหวัดสตูล ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัด สพม.สงขลา สตูล สพป.สงขลา เขต 1 สพป.สงขลา เขต 2 สพป.สงขลา เขต 3 และสพป.สตูล โดยได้รับเกียรติจากดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญาจารัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ.เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และทักษะด้าน AI และสามารถขยายผลให้กับเพื่อนครูในสถานศึกษาเดียวกันได้ โดยมีศึกษานิเทศก์ที่รับผิดชอบโครงการ จากทั้ง 5 สำนักงานเขตพื้นที่ เป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน 230 คน ณ โรงแรมลีการ์เด้นส์พลาซ่าหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา